เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยผมพลาดการรายงานข่าวไป หนึ่ง วันนะ อันนี้ผมต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมน็อกจริงๆนะ เพราะว่าเหนื่อยมากครับ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นวันเผา คุณพ่อผม แล้ววันนี้ก็เป็นวันไปลอยอังคารนะผมก็ไปลอยอังคารกลับมา แล้วพอเปิดโทรศัพท์ก็งงเลยนะ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะ คือตอนนี้เรามีสงครามกันแล้วนะครับ แล้วก็จะเกิดสงครามโลกกันแล้วด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยนะ แล้วก็มี ดาราท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงก็ตกน้ำหายไป ไถฟีดดูข่าวเกมก็ปรากฏว่านี่เขา spoil Horizon Forbidden West กันแล้วนะ ตอนจบก็เว็บเกมใหญ่เอามา spoil กันแล้ว ผมก็แบบเกมมันออกเมื่อไหร่วะเนี่ย ผมยังเล่นยังไม่ถึงไหนเลย ทำไมรีบจังเลย แล้ว Elden Ring ก็ออกแล้วนะ รู้ตัวอีกทีก็ Elden Ring มาแล้วผมก็ยังไม่ได้จับเลยนะ โอ้โห มีเรื่องให้แบบ ต้องตามดูแบบหลายอย่างเยอะมากเลยทีเดียวนี้ผมก็ยังมึนๆอยู่นะ ต้อง เอ่อติดตาม catch up กันนิดนึงนะ แล้วก็ ว่าไปแล้วเราก็มาดูข่าวกันเลยแล้วกันนะครับ เรื่องแรกครับ DICE Award สองพันยี่สิบสอง ครับ ประกาศเกมยอดเยี่ยมประจำปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และเกมที่ได้รางวัลนั่นก็คือ It Takes Two นั่นเองนะ หลังจากที่กวาดรางวัลหลายเวทีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจก็อาจจะมีกำกับภาพแล้วก็แอนิเมชันยอดเยี่ยม สอง รางวัลนี้ตกเป็นของ Ratchet and Clank Rift Apart นะครับ ตัวละครยอดเยี่ยมก็เป็น Lady Dimitrescu จาก Resident Evil Village แล้วก็สาขาดนตรีและเพลงประกอบยอดเยี่ยมก็เป็นของ Returnal นะครับ จริงๆมีรางวัลอีกหลายสาขานะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะทราบรายละเอียด อยากจะติดตามก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ DICE นะครับ เขามีประกาศเอาไว้นะครับ ประเด็นที่สองของวันนี้ครับ Elden Ring บน พี ซี รู้สึกว่าจะมีปัญหามากเป็นพิเศษครับ จนทำให้ Bandai Namco เนี่ยต้องออกหนังสือออกมาขอโทษเลยทีเดียวว่าเกมเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันมีปัญหามากกว่าที่ควรจะเป็นนะ ส่วนใหญ่ที่ มา complain กันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ frame rate เป็นหลักนะที่มันแย่มากบน พี ซี นะครับ เรื่องปัญหาเมาส์ sensitive ที่อาจจะมากเกินไป หรือว่าการไม่รองรับจอ Ultra Wide บน พี ซี นะ ซึ่ง ด้วยความที่ผมเข้าใจว่าบน พี ซี ชาว พี ซี น่าจะมีความคาดหวังกันค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วพอมีเกมมันไม่ perfect ตรงจุดนั้นจุดนี้ ซึ่งต่างจากเวอร์ชันคอนโซลที่ได้รับการดูแลค่อนข้างจะดีมี Day One Patch อะไรต่างๆ แต่ของ พี ซี ไม่มีนะ ทำให้ review bomb กันเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ถ้าใครไปดูใน Steam เนี่ย Elden Ring ซึ่งได้คะแนนใน Metacritic สูงมาก เก้าสิบเจ็ด เนี่ย บน พี ซี คนกดบ่นกันจนตอนนี้คะแนนอยู่ที่ Mix เท่านั้นนะ ก็แบบตัวเหลืองๆ กลางๆ เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในปัญหาของเวอร์ชัน Play ห้า ก็ได้ยินมาว่ามีปัญหาตัว save อาจจะพังได้ ถ้าเกิดว่าเครื่องอยู่ใน Sleep Mode แล้วก็มีการถูกตัดไฟกันไปนะอันนี้ก็ต้องรออัปเดตทาง ตัว Bandai Namco From Software ก็น่าจะทราบปัญหาแล้ว แล้วก็น่าจะดำเนินการแก้ไขกันอยู่ ก็ต้องอดใจรอกันสักนิดนะครับ หลายๆคนเล่น Elden Ring กันแล้วความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างก็มาเล่าให้ผมฟังได้นะ เพราะว่าผมยังไม่ยังไม่ได้ลองเลยนะ ไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ stream เมื่อไหร่ด้วยนะครับสำหรับเกม PlayStation Plus ในเดือนมีนาคมนี้ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับเครื่อง PlayStation ห้า เนี่ยเราจะได้ Ghost Runner PlayStation สี่ เราจะได้เกม Brothers Tale of Two Sons ซึ่งเป็นผู้สร้างคนเดียวกับ It Takes Two แล้วก็เป็นเกมคุณภาพดีมากๆนะ ถ้าใครเล่นเกม It Takes Two แล้วก็ชอบเนี่ย ก็มาเล่น Brother ดูนะครับ น่าจะชอบเหมือนกันนะ คนสร้างคนเดียวกัน แล้วก็จะมี Sonic Team Racing อันนี้เป็นเกมของ PlayStation สี่ แล้วก็จะมี Ghost of Tsushima Legends นะครับ เป็นโหมด Multiplayer ของ Ghost of Tsushima อันนี้จะให้ทั้งเวอร์ชัน PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ด้วยครับ ในทางด้านของ Xbox Game with Gold เนี่ยก็มีประกาศรายชื่อเกมออกมาแล้วเช่นกัน แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล็กหน่อยนะครับ ก็จะมี The Flame and the Flood โหลดได้วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมเลยทั้งเดือน Street Power Soccer โหลดได้วันที่ สิบหก มีนาถึง สิบห้า เมษายนอันนี้คือคร่อมเดือน มี Secret ทู นะ เป็นเกม อาร์ พี จี โอ้โหตัวนี้ออกมาตั้งแต่เวอร์ชันสามหกศูนย์แล้วจำได้ ให้โหลดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ แล้วก็เกมสุดท้าย SpongeBob Truth or Square นะครับ โหลดได้วันที่ สิบหก มีนาถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมก็คือครึ่งหลังของเดือนนะ ก็จะรายละเอียดเยอะหน่อยสำหรับชาว Xbox นะครับ ข่าวต่อไปครับเว็บไซต์ VentureBeat ครับ รายงานราคาและชื่อของ Project Spartacus ครับ อย่างที่เราติดตามกันมาเป็นเดือนแล้วนะว่า Sony น่าจะมีบริการใหม่ที่เป็นคำตอบเอาไว้สู้กับ Xbox Game Pass นะครับ ซึ่งเขาก็ลือกันว่ามันเป็น Project Spartacus แต่ว่าชื่อจริงๆ ประกาศออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่เกม VentureBeat เขาเอามาให้ดูว่ามันจะมี สาม tier สาม ขั้น สาม ราคาพร้อมชื่อให้เราดูด้วย ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนได้ในอนาคตก็เถอะนะ โดยชื่อและราคาของมันก็คือ ขั้นแรก PlayStation Plus Essential จะให้บริการในราคา สิบ เหรียญ โดยจะได้เกมประจำเดือนแจกเหมือนเดิมนะครับ ขั้นที่ สอง ต่อมาชื่อว่า PlayStation Plus Extra จะให้บริการในราคา สิบสาม เหรียญ นอกจากได้เกมแจกประจำเดือนแล้วก็จะมีบริการเช่าเล่นเกมของเวอร์ชัน PlayStation สี่ PlayStation ห้า ให้ด้วย แล้วก็ขั้นสุดท้าย PlayStation Plus Premium ตัวนี้จะราคา สิบหก เหรียญ นอกจากแจกเกมประจำเดือนแล้ว เช่าเกมเล่นได้แล้วก็จะมี stream เกมได้ เล่นเกมเก่า Play หนึ่ง Play สอง Play สาม พี เอส พี ได้ แล้วก็มี demo เกมให้ทดลองเล่นด้วยครับ อย่างไรก็ตามแน่นอนตัวนี้อาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงก็ได้นะ ชื่อผมว่า มันมันมัน mouthful ไปหน่อย ชื่อมันล้นปากไปหน่อย มันเรียกยาก PlayStation Plus Essential มันยาวเกินไปนะ PlayStation Plus Extra แล้วไม่ค่อยจะต่างกันด้วยนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนชื่อไม่น่าใช้ชื่อนี้หรอก แต่ก็ ตัวเลขอะไรต่างๆ ก็เริ่มจะ solid ขึ้นมาเรื่อยๆ ข่าวก็หลุดออกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็รอแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง แล้วก็ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่า ตอนนี้โลกเราเข้าสู่สภาวะสงครามกันแล้ว แล้วก็ มินเมจะกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่นะครับในรอบชั่วชีวิตคนเราเนี่ยสงครามโลกเกิดขึ้นก็รุ่นปู่เราแล้วนะ ตอนนี้ก็ข้ามมาอีก สองสาม รุ่นแล้วมาถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ย สงครามไม่ใช่เรื่องดี ไม่ใช่เรื่องน่าพิสมัย ไม่ใช่เรื่องน่า glorify ไม่ใช่เรื่องน่าส่งเสริมตื่นเต้นนะครับทำให้สตูดิโอเกมจำนวนมากนะทั้งในและก็นอกประเทศยูเครน ซึ่งเป็นประเทศที่ถูกรัสเซียบุกเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Twitter เรียกร้องให้นานาชาติสนับสนุนความเป็นธรรมให้กับยูเครนครับ เช่นทีม Frogware นะครับ ทีมที่ทำ Sinking City แล้วก็ Sherlock Holmes จี เอส จี Game จี เอส จี Game World นะครับ ทีมที่ทำ Stalker หนึ่ง และ สอง ทีม Navi Esport นะครับ อันนี้เป็นทีม eSport เล่นอยู่หลายเกมเหมือนกัน ผมเคยได้ยินชื่อที่เล่น Rainbow Six นะครับ แม้กระทั่ง Twitter ของ Riot Game นะ ซึ่ง การเป็นทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน Valorant ของ อี เอ็ม อี เอ ก็ออกมาทวีตเรื่องนี้เช่นเดียวกัน eleven bit Studio นะครับ ทีมที่ทำเกม This War of Mine ซึ่งตัวเกมก็มีเนื้อหาด้าน anti war นะต่อต้านสงครามนะครับ ก็ออกมา ประกาศทางผ่าน Twitter เรียกร้องสนับสนุนยูเครนเช่นเดียวกันแถม ใครที่ซื้อ This War of Mine ในตอนนี้เนี่ยเขาจะ นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ยูเครนด้วยนะครับ รวมไปถึงสตูดิโอใหญ่ๆ อย่าง Bungie แล้วก็ ซี ดี Projekt Red ก็มีการทวีตเพื่อที่จะให้กำลังใจยูเครนเช่นเดียวกัน ก็ เอานำมาให้ดูเป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งว่าวิดีโอเกมเราก็ไม่ได้แยกออกจากการเมืองหรือว่าเรื่องทางสังคมใดๆนะ เมื่อถึงจุดหนึ่งมันมีความ มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะแสดงออกอะไรทำนองนี้เราก็สามารถที่จะทำได้นะ สุดท้ายแล้วบนโลกนี้มันไม่มีอะไรที่ตัดขาดออกจากกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าว วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะ ผมจะพยายาม กลับมารายงาน ตามเวลาเดิมด้วย pacing แบบเดิมอะไรแบบเดิม แต่ว่า ยังมีอีกหลายเรื่องที่ ต้องจัดการนะ ถึงแม้ว่างานศพคุณพ่อจะจบลงอย่างเป็นทางการ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการโอน ชื่อคุณพ่อให้เป็นของใครอะไรเงี้ยก็ต้องไปนั่งไล่ดูกันอีกหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจของคนในครอบครัวนี้เราก็ต้องดูแลกันเป็นพิเศษผมอาจจะต้องมีการย้ายที่อยู่ไปอยู่กับคุณแม่ชั่วคราวนะให้กำลังใจคุณแม่ก่อนซึ่ง อุปกรณ์ในสตูดิโอของผมเนี่ยมันเยอะมากแล้วมันขนไปไม่น่าจะได้ไม่น่าจะหมดนะทั้งไฟไมค์กล้องคอมโอ้เครื่องเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านล่วงหน้านะครับอาจจะมีตะขุกตะขักบ้างอีกอย่างน้อยก็น่าจะเป็นเดือนเหมือนกันนะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามไว้พบกันใหม่กับคราวหน้าก่อนจะจากกันไปอย่าลืมไปหาเกมอินดี้เล่นแล้วก็บอกรักคนที่คุณรักด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ